ที่นี่สมุทรสาคร เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม เมื่อยากลำบาก ท่านต้องการพระผู้ช่วย ในยามเช่นนี้ ต้องมีพระผู้ช่วย จงแน่ใจว่าจงแน่ใจว่า ความเชื่อของท่าน ความเชื่อของท่าน มีที่ยึดมั่น คือองค์พระเยซูเจ้า มีผู้ช่วยผู้เดียว คือพระเยซู ไม่มีใครช่วยได้ เว้นแต่พระองค์ จงแน่ใจว่าจงแน่ใจว่า ความเชื่อของท่าน ความเชื่อของท่าน มีที่ยึดมั่น คือองค์พระเยซูเจ้า จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ขอบคุณพระเจ้า